สวัสดีครับ ผมเอกชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์วันนี้จะมาสอน พื้นฐานมวยไทย หรือว่าเบสิกมวยไทย นะครับผมเป็นขั้นตอนไปวันนี้เราจะมาสอน เข่าซ้ายเข่าขวาเริ่มที่เข่าขวาก่อน1อันดับแรกจดมวย สบายสบายครับจดมวย ถ้าจดมวยผมได้สอนไปแล้วในคลิปที่แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะผมจดมวย แบบนี้ถนัดขวาโอเคขั้นตอนที่1ครับเสิร์ฟเท้าไปด้านหน้า มือ ยกขึ้นมาสูงๆนิดหน่อย จังหวะที่2เข่าขวา แล้วก็ดึงแขนลงมาปุ๊บแบบนี้ครับ จังหวะที่3กลับไปจดมวย เข่า1 2ปุ๊บปุ๊บกลับมาจดมวย ขั้นตอนที่1ครับเสิร์ฟเท้าซ้ายเข้าไปหาคู่ต่อสู้ที่2เข่าขวาเข่าขวาเสร็จ ดึงกลับมา วางเท้าไว้ด้านหลัง ดูข้างๆครับข้างๆยกส่งไป ยกแล้วก็ส่งเข่าขวา เข่าขวา ปุ๊บ มองเห็นไหมครับเข่าขวา ปุ๊บ ภาษามวยเราเรียกว่าตีเข่าหรือว่าเสียบไป เสียบตีเข่า ประมาณนี้เข่าขวา มาดูจังหวะเร็วๆครับ เข่า ดี เข่าขวา เข่าขวา เข่าขวาโอเคมาดูเข่าซ้ายบ้างเป็นอย่างไร เข่าซ้ายก็เท้าขวาเสิร์ฟไปด้านหน้า หรือว่าเดินหน้า เดินหน้าปั๊บแล้วก็ยกเท้าซ้ายเข่าปุ้งดึงกลับมา ขั้นตอนนี้จะมามีประมาณ4จังหวะ เสิร์ฟ เข่าถอยหลังกลับซ้ายขวา4จังหวะ ประมาณนี้1 2 3 4ขับมาจดมวย1 2 3 4มาดูด้านข้าง ดูด้านข้างครับ1 2 3 4 1 2เสียบไป ภาษามวยก็เสียบไปครับเสียบไป เสียบไป ด้านหน้าครับ เสียบไป ประมาณนี้เขาเสียบไปโอเคมาอีกรอบ เสียบไป เข่าขวา เสียบ เข่าขวา เสียบ โอเค ถ้าสอนท่าทางหรือไม่ถูกก็ขออภัยในที่นี้ด้วยครับผม หากเพื่อนๆคนไหนชอบใจและ ถูกใจสามารถฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปสำหรับเอกชนะชัยแก้วสัมฤทธิ์วันนี้ พบกันใหม่ คลิปหน้า EP หน้าขอบคุณครับ